ครับมาดูรถกันแล้วกันครับกับรถสปีโก้นะขึ้นโครงเข็นรถแข่ง เอ่อ คอนเซปต์เนี่ย มันจะเป็นประมาณรถแข่งอยู่แล้วทั่วไปแต่ทีเนี้ยผมจะให้โฟกัสไปที่ รายละเอียดก็คืออย่างถังเนี่ยตัวนี้มันเป็นถังที่ทางร้านสร้างขึ้นมาแล้วก็ฝังไส้ในปีเนียมนะแล้วก็หน้ากากเนี่ยเป็นทรงหน้ายาว อ่ะลองดูหน้ายาว เป็นงานตัวใหม่อะแหละเป็นงานตัวแข่ง จะใส่รถทิปก็ได้ใส่รถอะไรก็ได้แต่รายละเอียดก็อย่างที่เห็นตามนี้เลย มันก็ขึ้นขึ้นทรงแล้ว โครงเข็นแบบนี้ทีมแข่งเนี่ยเขาเอาไปทำกันแล้วเดี๋ยวเขายกเครื่องขึ้นเองแล้วก็เก็บงานเออ่าไอ้นี่เก็บเครื่องเก็บอะไรนิดหน่อยก็วิ่งได้เลยรถ ไม่มีปัญหาอะไรอ่ะลองดูทรงตรงๆอีกทีหนึ่งนี่นะ ลู่ๆเรียวๆนะครับ เทรนใหม่ปีนี้ ทรงนี้ ผมว่ามาได้ครับโอเคครับผม